สวัสดีค่ะสวัสดีช่างเสริมสวยทุกคนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตให้ดูกันวิธีการเติมโปรตีนเอซิดให้ดูสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ผ่านการยืดมาผมตรงสวยผ่านการดัดมาลอนเด้งอยู่แล้วแต่มันมีความกรอบความแห้งหลังจากทำเคมี วันนี้หนูจะมาสาธิตว่าทำยังไงให้ได้ผลดีกว่าการสปาร้อน ให้ได้ผลดีกว่าการอบไอ้น้ำไอ้เจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้มันคือทรีทเมนต์ acid โปรตีน booster คือการ reboot กู้ซากผมที่กรอบแห้งให้กลับมามีน้ำหนักทิ้งตัวสวยได้มากขึ้น ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะเป็นบลาโดพลัสแคร์หรือน้ำชักเงาเดี๋ยวหนูจะมาสาธิตให้ดูว่าการทำสปากับตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างนอกจากความเงาแล้วยังให้ความนุ่มความลื่นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะหนูจะใช้เป็นเครื่องหนีบตัวนี้เครื่องหนีบของโอเคเท่านั้นที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนูสำหรับงานหนีบเปียกหรือหนีบยืดไอ้เจ้าตัวนี้เป็นงานตีแบนความร้อนสูง 250 เริ่มต้น 106 วัสดุของเราที่จะเอามาทำในวันนี้ได้แก่อะไรบ้าง หนูจะใช้เป็นตัวแผ่นฟลอยด์นะคะฟลอยด์ย่างปลาทำสีเป็นม้วนๆนี่แหละเอามา เวลาเราทำงานนะคะ เราจะไม่ใช้แผ่นโทมาลีน แผ่นโทมาลีนจะมีเอาไว้แค่สำหรับการแปะเพื่อให้เครื่องหนีบที่กินผมมันลื่นขึ้น ไม่ได้มีส่วนในการหนีบผลัก การหนีบผลักที่ดีของหนูทำเหมือนประเทศเวียดนามคือการใช้ฟลอยด์นะคะ เราก็จะนาบเข้าไปตรงนี้เห็นไหมพอเรานาบเสร็จแล้วทำยังไงคะเราก็พันด้านหลังทบมาหนึ่งรอบเนาะแล้วเราก็ทำการพันแบบนี้เลย พันจนหมดเลยค่ะสักประมาณ3รอบเลยค่ะเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะสักครู่หนึ่งอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่พอเราพันจนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอามือเราหน้าไปที่แผ่นแบบนี้นะฮะให้เขาแนบชิดกับตัวแผ่นแค่นี้ วิธีการหนีบของหนูจะมีแบบนี้นี่ไงง่ายไหมโหนี่ไงอ่ะแล้วเราก็ขยับเขาหน่อยนึงให้ไอ้ตรงรอยต่อเนี่ยมาอยู่ด้านบนแทนอ่ะเสร็จแล้วแค่นี้ทำตามหนูได้เลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้าเรามาดูกันค่ะ หลักๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่องหนีบที่มีความร้อนเริ่มต้น 105 107 109 210 และ 203 หนูปรับไฟไปแค่ 150 สังเกตไหมว่าหนูห่อฟอยล์ไม่ได้ห่อรอบเดียวนะขั้นต่ำ3รอบ ดีกว่าแผ่นโทมาลีนคือฟลอยด์เพราะฟลอยด์ไม่ทำให้ผมลูกค้าช็อตด้วย และที่สำคัญคืออะไรคะ หนา 3 ชั้นหนากว่าโทมาลีน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ทำให้ผมลูกค้าสะดุ้ง ฟลอยด์ออกแบบมาเพื่อการหนีบผลักโปรตีนโดยเฉพาะ ออกแบบมาเพื่อหนีบผลักทรีทเมนต์โดยเฉพาะ เวลาเราหนีบเดี๋ยวดูความชุ่มชื้นกันนะ วันนี้หนูจะใช้เป็นตัวนี้ผสมกับตัวบลาโดในเที่ยวเดียวกันนะมาดูกันนะ เราจะผสมไปในถ้วยเดียวกันเลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวพาให้ดู อย่างแรกเลยเทเลยค่ะลงไป เทตามปริมาณที่เราต้องการก่อนนะ บีบลงไปได้เลยไอ้เจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้เอาจริงๆอ่ะทุนเดิมอ่ะมีความเงามากๆ เวลาเราบีบคอกมานะ ให้ลองสังเกตดูนะ มันจะมีความเงาในตัวของมันมากๆ มีความเงาในตัวของมันมากๆ เสร็จแล้วเนี่ยบลาโดพลัสแคร์หนูใส่ไปในกระบอกฉีดเพราะเราจะต้องฉีดลง1ช่อฉีด1ครั้งเดี๋ยวหนูจะเทใส่ให้ดูนะคะ เราจะผสมลงไป ถามว่าต้องกะปริมาณไหมไม่จำเป็น ยิ่งใส่มากทรีทเมนต์จะกลายเป็นเนื้อเจลเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นลื่นมากๆ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ เราตีให้เข้ากัน พอเราตีเข้ากันเสร็จเดี๋ยวเรามาชมกันตอนลงที่บนผมจ้าไป เรามาเริ่มการทำงานกันได้เลยนะคะ แบ่งผมปกติได้เลย อันนี้จะสาธิตให้ดู อาจจะไม่ได้แบ่งละเอียดมากเหมือนกับเราทำงานหน้าร้านนะคะ แบ่งผมขึ้นแบบปกติที่เราเคยแบ่งกันได้เลยนะ เสร็จแล้วอย่างที่บอกนะ ว่าจะใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศาห่อฟลอยด์เราจะทาทรีทเมนต์1ช่อแบบนี้นะ ดูนะคะทรีทเมนต์ตัวนี้เราจะผสมกับตัวบลาโดพลัสแคร์เอาไว้แล้วแบบนี้นะ มาเรามาดูกัน เวลาเราทาตัวทรีทเมนต์โปรตีนเอซิดเข้าไปสังเกตนะ ผมลูกค้าเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เกิดความนุ่ม เกิดความลื่น แล้วเราก็ทำการนวดแบบนี้ สังเกตไหมว่าผมลูกค้าขึ้นเงามากยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่อ่ะหวีได้แล้วนี่ ตัวทรีทเมนต์ตัวนี้มีความนุ่มความลื่นในตัวของเขาอยู่แล้วดูนะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เครื่องหนีบของโอเคหน้า 5.5 นิ้ว ตัวนี้ใช้สำหรับหนีบผลักได้ดูนะ นี่จะไม่มีเสียงซ่า ไม่มีเสียงโซ่แซ่เลยเห็นไหม ความอุ่นทำให้เส้นผมเกิดความเงาและทิ้งตัวสวยมาก นี่คือข้อดีของเครื่องหนีบ 5.5 ไม่ต้องห่อโทมาลีนเลยไม่ต้องแปะ แผ่นโทมาลีนไม่ได้ช่วย แต่ฟลอยด์ช่วยได้ นี่เห็นไหมอ่ะช่อต่อไป สักครู่นะ ทาแล้วเราก็นวดแล้วเราก็หวีนะ แบบนี้ ทานวดหวี ทานวดหวีกลิ่นหอมมากอ่ะนี่พอเราทาเสร็จแล้วทำยังไงต่อทำการหนีบเข้าไป ช่างเสริมสวยชอบถามว่าห่อฟลอยด์ไฟไม่ดูดหรอ ถ้าดูดดูดแล้วค่ะ ใช้มาหลายปีเทคนิคนี้ไม่เคยมีไฟดูดมีแต่ผมขึ้นเงามากอ่ะดูนะ หลังจากที่เราหนีบผักแล้วเนี่ย เส้นผมของลูกค้าจะมีความอุ่น พอมีความอุ่นเสร็จทำยังไงคะเอาตัวบลาโดพาสแคร์ตัวนี้ใส่กระบอกฉีดน้ำแล้วทำการฉีดได้เลยจ้ะแบบนี้นะพอแล้วเรานวดตอนที่ผมมันยังอุ่นอ่ะดูกันนะ เห็นอะไรไหมผมลูกค้าจะเกิดความนุ่มลื่นแล้วเงามากๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูทั้งหมดนะทำเหมือนเดิมค่ะช่อต่อไป เวลาใช้งานเนาะใครถนัดแบ่งบางแบ่งบาง ใครถนัดแบ่งหนาเราก็แบ่งหนาได้เลยนะช่อต่อไปเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เมื่อเราทำจนเสร็จเนี่ยผมลูกค้าจะมีความนุ่มความลื่นได้มากน้อยแค่ไหน ข้อดีของการใช้ฟลอยด์ดีกว่าแผ่นโทมาลีนยังไง คือแผ่นโทมาลีนเวลาแปะแล้วอะค่ะ เราจะไม่เอาแผ่นออกเราจะไม่เอาไอตัวโทมาลีนออกเพราะว่ามันทำให้หน้าเครื่องหนีบเสียแปะไปแล้วตัวนั้นต้องยอมเสียสละเลย แต่การใช้ฟลอยด์ข้อดีคืออะไรไอ้เจ้าฟลอยด์จะไม่ทำร้ายหน้าแผ่นรีดเมื่อใช้เสร็จสามารถถอดออกได้เลยมันก็จะมีข้อดีของไอ้เจ้าฟลอยด์ของเขา ประเทศเวียดนามเขาก็ใช้ตัวฟลอยด์เหมือนกันในการหนีบผลักโปรตีนเราก็จะทาจริงๆอ่ะทรีทเมนต์เอซิดตัวนี้เดิมทีอ่ะมันให้ความเงาของมันมากอยู่แล้วนะหนูบอกก่อนนะ ถ้าใครคิดว่ามันโอเคอยู่แล้วอ่ะไม่อยากผสมบาโดไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่หนูเป็นคนติดบาโดเพราะบาโดอ่ะมันไม่ส่งผลเสียกับเส้นผม แต่มันให้ความเงาเป็นพิเศษ ตอนที่เราหนีบแบบนี้ไม่มีเสียงซ่านะ แต่เส้นผมอ่ะมันจะนุ่มและชุ่มชื้นมากๆ เพราะมันมีโปรตีนแล้วเราใช้ความร้อน 150 นำกับการห่อฟลอยด์หลายๆชั้น กี่ชั้นก็ได้เนี่ยตอนนี้มีความอุ่นพอเราฉีดบาโดเข้าไปปุ๊บระหว่างที่ความอุ่นทำงานเนี่ยไอ้เจ้าน้ำบลาโดจะเข้าไปซึมที่เส้นผมทำให้ผมลูกค้าเนี่ยมันเกิดความเงาแบบนี้เห็นไหมมันก็เลยให้ความนุ่มและทิ้งตัวสวย ใช้บลาโดคู่กับทรีทเมนต์เนี่ยมันเลิศกว่าใช้วิธีการหนีบผลักแบบนี้เลย ยังไงยังไงผมก็ชุ่มชื้นมากๆได้ความนุ่มชุ่มชื้นมากๆสำหรับหนูหนูว่าโอเคกว่านะอ่ะแบ่งผมต่อ ถ้าใครสงสัยนะว่าไฟดูดไหมหนูทำให้ดูในคลิปแล้วถ้าเกิดห่อฟอยล์แล้วเกิดว่าไฟมันดูดหนูน่าจะโดนดูดแล้วแต่ไฟไม่ดูดนะคะแล้วก็หนูไม่แปะแผ่นโทมาลีนเลยไม่ใช่ว่าแอนตี้นะแต่หนูมองว่าฟลอยด์มันเลิศกว่า แล้วก็เมื่อเราใช้เสร็จสามารถเอาฟลอยด์ออกได้แล้วเอาเครื่องหนีบเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ต่อโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาว่าแผ่นลาวาน่ามันเสียเพราะว่าแผ่นโทมาลีนน่ะมันเหมือนมันมีกาวในตัวเวลาเราลอกมันออกปุ๊บเนี่ยปัญหาของมันคือกาวอาจจะไปติดหน้าแผ่นรีดทำให้ไอ้เจ้าตัว แผ่นรีดหน้าเขาก็เลยเสีย กลายเป็นแผ่นขรุขระ อ่ะนี่ ขออนุญาตนะคะเติมบาโดสักครู่ เหมาะกับใครสำหรับโปรตีนเอซิดตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับลูกค้าทุกเคสเลยไม่ว่าจะทำเคมีกับเราไปแล้วลูกค้ามีผมที่แห้งหรือเราอยากจะฟรีบำรุงยืดพร้อมบำรุงฟรีเนี่ยก็สามารถทำได้หลังจากจบงานยืดจบสีจบฟอกวิธีนี้ก็สามารถทำได้แต่ถ้าช่างเสริมสวยทำสีผมตระกูลสีเทาอันนี้ไม่แนะนำนะคะเพราะสีเทาปกติไม่ทนความร้อนอยู่แล้วเดี๋ยวสีมันจะหลุดปึ๊ดปัดเนาะ นี่ไง ตอนที่ผมอุ่นให้ฉีดบราโดแล้วเรานวดได้เลยยังไงก็ขึ้นเงามากนี่ไม่ได้น้อยๆนะยังไงก็ขึ้นเงามาก อุ่นความอุ่นเปิดเกล็ดผมบาโดคือน้ำบำรุงชักเงาฉีดเข้าไปยังไงผมลูกค้าก็ต้องนุ่มลื่นและเงาแน่นอนก็จะไปเสริมทับให้เจ้าทรีทเมนต์เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพที่มากขึ้น โดยตัวของทรีทเมนต์อยู่แล้วอะค่ะมันมีส่วนผสมของคอลลาเจนกับโปรตีนแล้วก็มี acid ด้วยมันก็เลย boost ทั้งเส้นผมได้เลยผมใครกรอบผมใครแห้งผมใครมีน้ำหนักทรีทเมนต์ตัวนี้ผสมบราโดคือเลิศมาก ทานวดทานวดแล้วหวีหวีเสร็จหนีบเปียกค่ะแค่นั้นเลย ง่ายมาก ได้ผลลัพธ์ดีเลิศบอกเลยว่าดีเลิศมาก นี่ เสร็จแล้วเราก็หนีบหน้ามันยาวหนูบอกก่อนนะว่าหน้ามันยาวข้อดีมันเลยไม่ต้องแบบแบ่ง3 4 5 ช่อ หน้ายาวหน้า1หน้า 5.5 นิ้วกว้าง 1.5 ยาว 5.5 ข้อได้เปรียบของเขาโดยเฉพาะอยู่แล้วค่ะเครื่องหนีบของโอเครุ่นนี้หนีบยืดได้หนีบเปียกเลิศมันเป็นแบบครบจบตัวหนึ่งหนูจำได้นะว่าตัวละ 1,500 แต่มันซื้อแล้วมันคุ้ม อันนี้เรียกว่าหนีบเปียกจริงๆไม่ใช่หนีบยืดหนีบเคราตินหนีบเคราตินไม่ได้เรียกหนีบเปียกอันนั้นเรียกหนีบยืดเพราะอะไรหนีบเคราตินมันเป่าแห้งก่อนแล้วมันหนีบมันก็คือการหนีบยืดถ้าหนีบเปียกต้องเป็นอย่างนี้ค่ะคือตอนผมเปียกๆแล้วเราหนีบกันนี่ อ่ะมาเดี๋ยวหนูรวบให้ดูเลยจะได้ไม่เสียเวลากัน ดูนะขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวหนูจะหนีบทับให้ดูอีกใครสงสัยว่าเอ้ยหนีบย้ำได้กี่รอบหนีบไปแล้วนะหลายรอบนะดูนะ นี่หน้ามันยาวเห็นไหมเครื่องหนีบรุ่นนี้หน้าเขายาวมาก นี่นวด นวดเสร็จแล้วน้ำวิเศษค่ะน้ำบราโด ตอนที่มันอุ่นให้ฉีดไปให้ฉ่ำๆเลย ยังไงยังไงก็เป็นข้อเลิศข้อดีทั้งนั้นอ่ะนี่ น้ำตัวนี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะเวลาฉีดลงผมเนี่ยมันจะได้ความชุ่มชื้นความนุ่มความลื่นพิเศษของเขาอยู่แล้วนี่ จบรู้เรื่องเลยเอาบราโดใช้กับทรีทเมนต์คือเลิศคือจบคือตอบโจทย์มากนี่ดูเห็นไหม แล้วก็ใช้ทรีทเมนต์เอซิดโปรตีนกับบราโดครบจบแค่นี้ฝากไว้ด้วยจ้า เลิศมากนี่ฉ่ำเลย